ท่านผู้ชมพอทราบหรือยังครับว่าทำไมเกษตรกรชาวสวนเขาต้องปลูกหญ้าแฝกก่อนปลูกพืชชนิดอื่นๆครับท่านผู้ชมครับ ขอสวัสดีทักทายเพื่อนๆคุณผู้ชม ทุกท่านนะครับ วันนี้แจ็คบ้านไร่ไชยคำพาเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่าน พร้อมกับน้องหมาที่อยู่ ในสวนนะครับท่านผู้ชม ชื่อว่าเจ้าแก้วนะครับเจ้าแก้วเป็นสุนัขเพศเมียนะฮะท่านผู้ชมเป็นสุนัขบางแก้วนะครับพอดีเขาออกอยู่ด้านหน้าเราเนาะ เห็นไหมเขา อยู่กับเราเนาะวันนี้ที่จะพา มาชมก็คือ ที่เขียวๆ คล้ายๆกับก่อหญ้าท่านผู้ชมครับตรงนี้คือเขาเรียกว่า หญ้าแฝกท่านผู้ชมครับหญ้าแฝกที่เรามาปลูกเมื่อตั้งแต่เราเริ่มที่จะ ทำแปลงทำสวนของเราท่านผู้ชมครับ เราเริ่มทำสวนคือพอเราขุดร่องสวนเสร็จแล้วเราก็คือเอานำหญ้าแฝกของเรามาปลูกเลยที่ต้องปลูกเนื่องจากว่าหนึ่งคือป้องกันดินพังนะฮะท่านผู้ชม ป้องกันดินพังดินสไลด์ลงอะไรประมาณนี้คือไม่ให้ร่องน้ำเราตื้นเขินท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะ นี่คือหญ้าแฝกนี่คือที่ท่านผู้ชมเห็นนี่คือแบบหญ้าแฝกเขาในช่วงหน้าฝนนี่คือเขาก็จะเจริญงอกงามเขียวแต่จริงๆแล้วคือเขาจะเขียวตลอดทั้งปีอยู่แล้วครับท่านผู้ชมเพราะว่าหญ้าแฝกนี่คือเขาไม่เหมือนหญ้าคาเนาะหญ้าคานี่คือ ซึ่งในส่วนของหญ้าคานี่คือจะแตกต่างจากหญ้าแฝก เห็นได้ชัดเลยท่านผู้ชมครับ เพราะว่าหญ้าแฝกนี่คือรากเขา จะมีความ อย่างลึกคือดิ่งลงไปในดินความลึกนะครับประมาณสัก3 เมตรนะท่านผู้ชมครับ ซึ่งจะแตกต่างจากหญ้าคาที่เราเห็นลักษณะแบบนี้หญ้าคาที่เราเห็นลักษณะแบบนี้คือรากเขาจะลอยอยู่บนเหนือบนพื้นดินนะฮะท่านผู้ชมครับแต่หญ้าแฝกที่พูดถึงนี่คือ รากเขาจะลงไปในใต้ดินเป็นแนวดิ่งท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆท่านผู้ชม ไปชมว่าคือแบบมันได้ผลจริงไหมที่เราปลูกหญ้าแฝกเพื่อป้องกันการดินป้องกันดินพังดินสไลด์อะไรประมาณนี้นะครับคือมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่สำหรับคนไหนที่ทำสวน แล้วก็ทำร่องสวนนะครับมันเป็นอย่างยิ่งเลยท่านผู้ชมครับ เพื่อนท่านผู้ชมลองสังเกตดูในร่องสวนที่เราตรงนี้เป็นร่องสวนยาวไปนู่นท่านผู้ชมครับยาวไปด้านหน้านู่นครับที่ท่านผู้ชมมองเห็น เลยกิ่งไม้ไปหน่อยนึงนู่นนะฮะก็จะเป็นร่องน้ำที่จะเป็นทางระบายน้ำที่จะลงไปในลำห้วยตรงนี้ท่านผู้ชมครับ สองข้างนี่คือสองข้างร่องคือร่องน้ำเนี่ยเราก็คือจะปลูกหญ้าแฝกไว้เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับว่าถ้าหากว่าเราไม่ปลูกหญ้าแฝกไว้แบบป่านนี้คือดินนี่คือสไลด์ลงไป ร่องน้ำเราตื้นเขินแน่ๆอะไรประมาณนี้คือเห็นไหมฮะตอนนี้คือเราได้ผลเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะบอกวิธีปลูกแล้วก็วิธีขยายผลทำได้ลักษณะแบบไหนอย่างไร นะฮะท่านผู้ชมครับคือง่ายๆมากเลยนะครับท่านผู้ชม พาเพื่อนๆท่านผู้ชมมายืนอยู่ฝั่งตรงข้ามอีกด้านหนึ่งที่เมื่อสักครู่เราอยู่ด้านนู้นท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมมองเห็นตรงที่ดินตรงนี้ไหมฮะท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่าคือเนี่ยเห็นไหมเป็น ร่องสวนก็ยังเป็นร่องลึกอยู่ท่านผู้ชมครับคือดินไม่สไลด์ลงมาเห็นไหมท่านผู้ชมครับ อันนี้คือในร่องสวนนี้เราก็ปลูกผักบุ้งแก้วเนาะไว้กินด้วยท่านผู้ชมเห็นไหมก็ยังมีให้เราเห็นนะฮะแต่ทีนี้คือช่วงหน้าฝนนี่คือเราไม่ต้องให้เขาสูงขนาดนี้แล้วเพราะว่าเห็นไหมท่านผู้ชม ทั้งที่ผ่านหน้าแล้งมาเห็นไหมฮะฝนไม่ค่อยตกเท่าไหร่แต่ว่าคือพอฝนตกมาทีเดียวคือเห็นไหมครับท่านผู้ชมหญ้าแฝกของเราโหเขียวชอุ่มมากเลยเห็นไหมครับตลอดทั้งเดือนช่วงหน้าแล้งเขาก็ยังเขียวอยู่แบบนี้คือมีคนมาเกี่ยวเอาใบไปเลี้ยงสัตว์อยู่นะครับท่านผู้ชมครับคือเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอะไรประมาณนี้ฮะครับก็ยังมีคนมาเกี่ยวหญ้าแฝกเราเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องรดน้ำเลยปลูกคนเดียวแล้วจบเลยท่านผู้ชมครับคือเกี่ยวพอแก่มาแล้วก็ต้องเกี่ยวใบออกนะฮะท่านผู้ชมครับอย่าให้เขาสูงเนาะสามารถที่จะนำใบ ไปทำอะไรนะมุงหลังคาแทนหญ้าคาก็ได้ท่านผู้ชมครับคือแบบได้สารพัดประโยชน์มากเลยเป็นหญ้าแฝกที่เขาเรียกว่าแฝกลุ่มนะฮะท่านผู้ชมครับแฝกลุ่มหมายถึงว่ารากของพืชนี่คืออย่างลึกเป็นแนวตรงดิ่งลงไปข้างล่างประมาณ3 เมตรนู่นนะฮะประมาณนี้ฮะครับผมก็เพราะนั้นแล้ว อะไรที่อยู่ใกล้ๆหญ้าแฝกไม่ว่าจะเป็นหม่อนมัลเบอรี่นะอยู่ใกล้หญ้าแฝกแบบเนี้ยท่านผู้ชมครับ จะบอกท่านผู้ชมว่าหญ้าแฝกซึ่งแตกต่างจากหญ้าคาก็คือโดยสิ้นเชิงเนื่องจากว่าคือหญ้าคานี่จะแย่งอาหารจากพืชใช่ไหมฮะแต่หญ้าแฝกนี่คือเก็บอาหารให้กับพืชท่านผู้ชมสังเกตว่า ต้นหม่อนมัลเบอรี่คือโน่นสูงประมาณ 5-6 เมตรท่านผู้ชมครับคืออยู่ติดกับหญ้าแฝกนี่เลยเพราะฉะนั้นแล้วอาหารทุกอย่างคือหญ้าแฝกเป็นผู้สะสมอาหารให้กับพืชทุกชนิดท่านผู้ชมครับคือคุณลักษณะพิเศษของหญ้าแฝกก็ดีหลากหลายอย่างเช่นเดียวแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องหาปลูกให้ได้ในช่วงฤดูฝนนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ พาเพื่อนๆคุณผู้ชมเดินมาลัดเลาะดูตรงที่สระบัวด้วยท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่พามาดูสระบัวนะคือพามาไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่พามาดูพระอาทิตย์จะตกดินนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าคือพามาดูร่องรอยที่เราตัดหญ้าแฝกไปเกี่ยวเอาเคียวเกี่ยวหญ้าแฝกไปท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะ เวลาเราเกี่ยวแล้วคือเวลาเราเกี่ยวหญ้าแฝกคือเกี่ยวให้เสมอกันแบบนี้ให้เป็นแถวแล้วก็ กิ่งหรือใบของหญ้าแฝกก็คือเราเอามากั้นตรงนี้เลยท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะเอามาวางนอนแบบนี้เลยเป็นแถวแบบนี้เลยเขาก็คือจะเป็นหนึ่งคือป้องกันดินสไลด์ลงไปด้วยสองก็คือ เป็นปุ๋ยให้กับพืชด้วยท่านผู้ชมครับแต่ต่อไปคือเราจะปลูกอะไรก็ตรงนี้ก็คือจะงามนะฮะท่านผู้ชม เห็นไหมครับอันนี้คือวิธีเนาะใช่ไหมครับท่านผู้ชมสามารถที่จะนำแขนงนำลูกเขาที่เกิดจากตรงนี้ท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะตรงนี้ครับเนี่ย เขาจะมีรากอยู่นะฮะเขาจะมีรากเราก็สามารถที่จะนำไปชำได้นะฮะท่านผู้ชมแต่เผอิญว่าของเรานี่คือเยอะแล้วนะฮะแต่ว่าคือจะต้องเก็บไป เก็บไปชำเช่นเดียวกันท่านผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวมีเพื่อนๆมาขอเนาะคือเราไม่ต้องไป เราไม่ต้องไปนี่เลยคือเราไม่ต้องไปขุดต้นอะไรประมาณเนี้ยคือเราไม่ต้องไปขุดต้นแบ่งเป็นต้นเป็นกลีบอะไรเงี้ยเพราะว่าตรงนี้คือเขาจะมีรากอยู่แล้วท่านผู้ชมครับแล้วก็คือเอาไปใส่ถุงดำถุงชำไปเลยนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ นี่คือความพิเศษของหญ้าแฝกนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว กล้วยเห็นไหมกล้วยก็งามนะอยู่ใกล้หญ้าแฝกงามทั้งหมดเลยท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะ นู่นเลยนะครับท่านผู้ชม อะไรที่อยู่ใกล้หญ้าแฝกคือหญ้าแฝกเก็บอาหารให้กับพืชนะครับไม่ใช่แย่งอาหารพืชคล้ายๆกับว่า หญ้าคาเนาะคือจะคุณลักษณะเขาจะแตกต่างกับหญ้าคาโดยสิ้นเชิงครับท่านผู้ชมครับ พาท่านผู้ชมมาดูอีกมุมหนึ่งของเนินดินตรงนี้เนินดินที่อยู่ด้านบนที่เราไปจือเมื่อสักครู่นะฮะท่านผู้ชมครับที่เราตัดหญ้าแฝกออกท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าเขาสูงกว่าบริเวณ ร่องสวนนี้อีกท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าดินสไลด์ลงมาป่านนี้ร่องสวนเราตื้นเขินไปหมดแล้ว ถ้าหากว่าเนี่ยคือถ้าหากว่าไม่มีเราไม่ได้ปลูกหญ้าแฝกใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าหญ้าแฝกนี่คือช่วยเราได้มากมากๆเลยท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะหนึ่งคือท่านผู้ชมต้องการที่จะปลูกหญ้าแฝกคือสามารถที่ไปขอ กับเพื่อนๆหรือไม่ก็ ต้องหาปลูกให้ได้นะครับคือหลากหลายวิธีที่จะต้องได้นำมาปลูกนะครับท่านผู้ชมร้านค้าก็อาจจะมีขายหรือไม่ก็เพื่อนๆบ้านเราอาจจะมีแบ่งปันหรือแบ่งขายนะครับท่านผู้ชมถ้าว่าเพื่อนๆท่านผู้ชมที่อยู่ใกล้ที่นี่ก็สามารถทักทายมาขอแบ่งที่สวนไปปลูกก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับไม่ ได้ห่วงนะยินดีที่จะแบ่งปันนะครับท่านผู้ชมครับเป็นหญ้าแฝก สายพันธุ์สงขลา3นะฮะท่านผู้ชมครับ เพื่อนๆท่านใดที่รับชมแล้วก็ อย่าลืม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ กดติดตามด้วยนะครับผมจะได้เป็นเพื่อนกันแล้วก็จะได้ ดูคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับคือจะได้มามีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพราะว่าหลากหลายอย่างมากที่เราจะต้อง นำมาแบ่งปันเพื่อนๆจากการที่เราทำแล้วประสบความสำเร็จแล้วคือช่วงนี้เป็นช่วงที่แบ่งปันนะครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดติดตามด้วยให้กับ แจ๊คบ้านไร่ชัยคำด้วยนะครับเพื่อนๆท่านผู้ชมครับขอบคุณมากครับแล้วจะพบกันใหม่ในEP ต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ